โรงเรียนต่อไปที่เราจะเอ่ยถึงเนี่ยคราวนี้ก็จะเป็นอีกหัวข้อหนึ่งเลยก็คือ Gehenna ที่กำลังเป็นประเด็นอยู่ในอาทิตย์นี้นะฮะ
อือฮึ
<laughs> ซึ่งโรงเรียน Gehenna ของเราเนี่ยก็จะเป็นโรงเรียนที่ใหญ่แล้วก็เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของคิโวทอนณปัจจุบัน ก็จะเป็นโรงเรียนที่แบบว่าเป็น ยังไงเป็นแหล่งรวมของพวกเด็กมีปัญหา <laughs> ใช้คำว่าเด็กมีปัญหาทีแล้วแบบว่าคือเป็นเด็กที่มีแบบว่าพฤติกรรมที่ค่อนข้างสุดโต่งนะฮะคือวันๆก็สร้างแต่ปัญหาอะไรประมาณเนี้ย เพราะนักเรียนส่วนใหญ่เนี่ยก็มักจะเป็นแบบว่ามีจุดเด่นแบบคล้ายๆพวกปีศาจอ่ะ
อืม
คือก็มักจะมีปีกใหญ่ๆแบบค้างคาวแล้วก็นักเรียนแต่ละคนก็จะมีเขาอะนะ ก็จะเป็นทีมของพวกนักเรียนในโรงเรียน Gehenna เลย เหตุผลที่เป็นอย่างนั้นก็เพราะไอ้คำว่า Gehenna เนี่ยมันเป็นคำในภาษากรีกเหมือนกัน
อือฮึ
จริงๆแล้วอะไอ้ชื่อในเกมเนี้ยเกือบทั้งหมดเลยอะจะอิงจากภาษากรีกโบราณมาทั้งหมด
ครับ
ซึ่งในกรณีนี้ก็เหมือนกันคือ Gehenna จะเป็นภาษากรีกที่ ไม่ใช่ภาษากรีกในปัจจุบันเนี่ยนะจะเป็นภาษากรีกโบราณที่ใช้เรียกหุบเขาอะนะฮะ มันจะตั้งอยู่ทางหมายถึงในสมัยก่อนนะเขาเชื่อว่ามันจะมีหุบเขาว่าทางตะวันตกของเมืองเยรูซาเล็มอะ
อืม ครับ
ก็คือเมืองศักดิ์สิทธิ์ของคริสต์แล้วก็ในแบบว่าในเครือความเชื่อแบบอับราฮัมทั้งหลายอะ
อืม
จะมีหุบเขาที่ถูกเรียกว่า Gehenna อยู่ แล้วก็จะถูกเอ่ยถึงเป็นครั้งแรกในแบบว่าในคัมภีร์ของพวกฮิบรูซึ่งคัมภีร์ของพวกฮิบรูเนี่ยก็คือเป็นความเชื่อของทางศาสนายูดาห์เขาอะนะฮะ
ครับ
ซึ่งก็เป็นที่มาของไอชุดพันธสัญญาเดิมนะก็คือไบเบิลเก่าอะชุดพันธสัญญาเดิมคือจริงๆมันก็ไม่ได้ตรงเสียทีเดียวนะผมพยายามที่จะแบบว่า อธิบายให้เข้าใจง่ายที่สุดสำหรับคนที่ไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับพวกนี้นะฮะ
อย่างผมเองผมก็ไม่ get แต่ว่าเดี๋ยวค่อยๆไปด้วยกันครับ
คือเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าเกิดจะเล่าให้เห็นภาพก็คือไบเบิลอ่ะมันจะมี2ชุดถูกต้องไหมก็คือเป็นพันธสัญญาเดิมกับพันธสัญญาใหม่
ครับ อืม
ซึ่งพันธสัญญาเดิมเนี่ยก็คือสิ่งที่เรามักจะเรียกกันนะปัจจุบันว่าคัมภีร์ฮิบรู
อื
ก็คือในคัมภีร์ฮิบรูเนี่ยก็จะมีการเอ่ยถึงไอ้หุบเขาที่เรียกว่า
ม
Gehenna นี้อยู่ อันนี้พอ get ไหม
อ่ะพอ get พอ get พอ get ซึ่งเฮเกน่านี่มันคือ
คือจริง มันก็จะเป็นแบบว่าคล้ายๆหุบเขาอะฮะที่ตั้งอยู่ทางตะวันตกของเมืองเยรูซาเล็ม
อืม
ประมาณเนี้ยซึ่งมันจะมีพวกคนบาปเนี่ยที่เวลาไปทำผิดบาปอะไรมาเนี่ยก็จะเดินทางมาที่หุบเขาเนี่ยเพื่อขอความเมตตาหรือว่าเพื่อไถ่บาปเพื่อที่จะทำกิจไถ่บาปทั้งหลายหรือขอความเมตตาจากพระเจ้าก็มักจะเดินทางมาที่หุบสถานที่เรียกว่า
อืม
Gehenna เนี่ยเพื่อการนี้ก็เลยแล้วพอแบบว่า คัมภีร์อ่ะพวกไบเบิลทั้งหลายเนี่ยจะถูกคัดลอกมาบ่อยๆใช่ไหมจะแปลงมาหลายภาษา
ครับ
คือตอนแรกก็เป็นภาษาเก่าเป็นจากคัมภีร์ฮีบรูก็แปลมาเป็นภาษากรีกโบราณเป็นภาษาแซกซอนจึงกลายมาเป็นภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยแล้วมันจะมีคำอ๋อแล้วมันจะมีไบเบิลชุดหนึ่งที่ถูกเขียนขึ้นหรือว่า คนไทยเขาเรียกว่าอะไรนะพี่ไอสังคายนา
พันธ พันธสัญญาใหม่อะไรอย่างงี้ไม่ใช่ใช่ไหม
จะเป็นไบเบิลใหม่เลยที่ถูกสังคายนาใหม่ในยุคของคิงเจมส์แห่งอังกฤษซึ่งคิงเจมส์คนเนี้ยก็จะ ปกครองอังกฤษอยู่ในช่วงประมาณศตวรรษที่17ก็คือประมาณปี1600กว่าๆเนี่ยแหละแต่ผมจำปีไม่ได้ซึ่งคิงเจมส์เนี่ยก็จะขอให้สังคายนาเนี่ยตัวไบเบิลตัวเนี้ยใหม่แล้วก็จะเป็นไบเบิลชุดใหม่ที่เรียกว่าไบเบิลของคิงเจมส์
อือฮึ
แล้วก็ ในไบเบิลชุดเนี้ยนะฮะเขาก็จะแปลว่า Gehenna เนี่ยเขาจะแปลตรงตัวเลยกลายเป็นภาษาของอังกฤษแบบแองโกลแซกซอน ว่านรก
อืม
ก็เลยทำให้คำว่า Gehenna เนี่ยในไบเบิลของคิงเจมส์เนี่ย จะแปลว่านรกตรงๆเลยก็เลยทำให้โรงเรียน Gehenna เนี่ยก็จะเต็มไปด้วยนักเรียนเนี่ยที่มีรูปร่างหน้าตาคล้ายกับปีศาจ เป็นค้างคาวมีเขาอะไรทั้งหลายเนี่ยนะฮะแล้วก็จะทำให้แบบว่าโรงเรียนเนี่ยมันเป็นสถานที่ที่สับสนวุ่นวาย เพราะปีศาจไม่ได้อยู่ในกฎระเบียบใช่ไหมก็จะทำเรื่องแบบว่าวุ่นทำเรื่องแบบว่านั่นแหละยุ่งเหยิงวุ่นวายอะไรทั้งหลายเต็มไปหมดนะฮะ
พูดง่ายๆก็คือดูเป็นนรกแหละก็คือเป็นเต็มไปด้วย พวกปีศาจซัคคิวบัสอะไรประมาณนี้ไป
ใช่แต่มนุษย์ธรรมดาก็มีนะอย่างน้องชินัตสึอะหัวชมพูในภาพเนี่ยเออ
อืม
ก็จะเป็นมนุษย์ใช่ไหมหรือว่าอย่างน้องนุ่มฟูอิโรฮะก็จะเป็นมนุษย์เหมือนกัน ก็ เป็นหนึ่งในโรงเรียนที่ผมชอบนะเออ เพราะมันจะเป็นแบบว่ามันจะมีชมรมแปลกๆอะพี่อย่างชมรมที่ชอบชิมอาหารอย่างเงี้ยจะมีนักเรียน4คนที่ชอบชิมอาหารใหม่ๆหรืออาหารแปลกๆอย่างเงี้ยก็จะชอบจับแม่ครัวของโรงเรียนเนี่ยไปทุกวันไปทำอาหารให้อืม
อืม ไอ้พวกชมรมถ้าจำไม่ผิดชื่ออะไรนะชมรม
แล้วก็
ชิม อาหาร
ชมรมชิมอาหารหรือป่ะเออเพราะผมก็จำชื่อชมรมไม่ค่อยได้แต่ผมจำได้แต่ผมจะจำ character ของชมรมได้อะเพราะมันค่อนข้างเด่นนะพี่ เออแล้วก็อย่างแบบว่าจะมีน้องน้องไอเนี่ยน้องที่ขับรถพยาบาลอย่างเงี้ยเออทำหน้าที่เป็นเสนารักษ์อย่างเงี้ยก็จะมองผู้ป่วยเป็นศพประมาณเนี้ยพี่โรงเรียนนี้ก็จะเป็นอย่างเงี้ยก็จะเรียกผู้ป่วยที่บาดเจ็บอยู่เนี่ยก็จะเรียกว่าเป็นศพอะไร
อืม <coughs>
<laughs> โรงเรียนนี้จะเป็นอย่างนั้นนะคือ character จะค่อนข้างสุดโต่งอย่างน้องอีโอลีนี่ก็อย่างที่เราเห็นเมื่อคืนนะฮะ นั่นแหละน้องช็อกโกแลตของเรา
ก็คือ น้องน้องๆในโรงเรียนนี้ส่วนใหญ่จะเต็มไปด้วย คนเพี้ยน
เออ เออก็จะเต็มไปด้วยคนเพี้ยนๆอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ภาระหน้าที่ทั้งหมดก็จะตกไปที่น้องชินะผู้นุ่มฟูของเราใช่ไหมที่จะต้องคอยแบบว่าควบคุมโรงเรียนเนี่ยให้มันอยู่ภายในกฎระเบียบอืม
ๆหรือกระทั่ง
ซึ่งจริง
อย่างอารุงี้กับพวก หน่วย <chuckles> รับจ้างสารพัดนี่ก็มาจากโรงเรียนนี้ด้วยเช่นเดียวกัน
86 ใช่ครับเพราะเออแต่จริงๆน้องอารูนี่น่ารักนะ คือเป็นเด็กดีที่ทำเลวไม่ขึ้น
น้องเป็นเด็กที่พยายามจะ หาตัวตนพยายามที่จะทำตัวเป็น
เออ
พยายามจะทำตัวเป็นคนเข้มแข็งทั้งที่จริงแล้วน้องแม่งเป็นคนเป็นแค่เด็กธรรมดาหนึ่งคน แต่เหมือนอยู่ดีๆทุกคนก็
เออ
ย้ายผลักน้องให้มาอยู่ข้างหน้าแล้วบอกว่ามาเป็นหัวหน้าพวกกู
เออประมาณนั้นแหละ ก็คือ จะเป็นโรงเรียนที่แบบว่าไงมีความค่อนข้างสุดโต่งหน่อยในเชิงแบบว่าสร้างสรรค์นะ
อืม
<chuckles> ซึ่งจริงๆส่วนใหญ่อะคนมักจะเข้าใจผิดว่าน้องฮีนาเป็นประธานของโรงเรียนนี้จริงๆไม่ใช่นะจริงๆประธานมันจะมีชมรมอะนะฮะที่คอยควบคุมโรงเรียนนี้จะเรียกว่า แพนโมเนียมPandemonium Society หรือว่าถ้าเกิดผมจำไม่ผิด ก็จะเป็นแบบว่าคล้ายๆแบบว่าพวกขุนนางชั้นสูงของโรงเรียนเนี่ยคอยแบบว่าควบคุมโรงเรียนนี้อยู่อีกทีหนึ่งแต่พวกเนี้ยก็จะไม่ได้ทำงาน วันๆเนี่ยก็จะแบบว่านั่นแหละทำเรื่องยุ่งเหยิงไปไปวันๆในขณะที่ส่วนน้องฮีนาเองเนี่ยชมรมของน้องฮีนาที่มีสี่คนเนี่ยก็คือฮีนาอาโกะชินัตสึใช่ป่ะ
อืม
เนี่ยก็จะเป็นชมรมที่คอยนะคือ คอยควบคุมความเป็นไปต่างๆของโรงเรียนนะให้นักเรียนเนี่ยอยู่ภายใต้กฎระเบียบอีกทีหนึ่งแค่นั้น
ซึ่งแพนดามอเนียมนี่ก็คือ
ใช่
ถ้าจำไม่ผิดคำว่าแพนดามอเนียมก็น่าจะเป็นสัก section หนึ่งในนรกเหมือนกันถูกไหม
ใช่ฮะถูกต้องแล้วซึ่งพวกเนี้ยแหละก็จะเป็นจริงๆแล้วอ่ะก็คือน้องหัวเงินเนี่ย มาโคโตะเนี่ยก็คือเป็น ประธานของ Gehenna ที่แท้ทรู ถึงแม้ว่าโดยปกติแล้วเราก็จะเห็นฮีนาเนี่ยแหละออกมาซึ่งจริงๆแล้วทั้งสองฝ่ายก็ตีกันอยู่อะนะฮะระหว่างฮีนากับ มาโคโตะก็จะไม่ค่อยชอบหน้ากัน ใช่ป่ะพอมาโคโตะวันๆก็จริงๆแล้วก็เป็นประธานควรจะทำงานแต่ก็ไม่ได้ทำงานนะฮะ งานก็โยนไปที่น้องฮีนาทั้งหมด
แป๊บหนึ่งนะ
<chuckles>
มาโคโตะนี่คือประธานใช่ไหมโอเคเพราะว่าบางทีผมกด
เออ
skip ไปบ้าง มีความรู้สึกว่าการตัดสินใจแต่ละอย่างของมึงนี่คือแบบว่า อ่า
เออแต่จริงๆผู้นำที่แท้จริงของโรงเรียนนี้คือน้องอิบุกิฮะหัวทองอะอยู่ข้างหลังนะ นั่นแหละนั่นแหละ
ครับ
นะคนซ้ายอะ คือแบบว่าความเป็นไปทุกอย่างใน Gehenna คือขึ้นอยู่กับอิบุกิฮะ อิบุกิว่าไงนี่คนอื่นๆต้องว่าตามนั้นนะ <chuckles> เออนั่นแหละก็ลองไปอ่านดูแล้วกัน
ประธานที่แท้ทรู
เออประธานที่แท้ทรูอะคือน้องอิบุกินี่คือประกาศสิทธิ์ของโรงเรียนนี้แล้วฮะ <chuckles>
ซึ่ง ทุกคนหยุด <laughs> อย่าสแปม
เออ เออแล้วมันมีจุดน่าสังเกตอีกอย่างหนึ่งที่ผมยังไม่ได้เอ่ยถึงก็คือจะสังเกตว่าคนโรงเรียนเนี่ยจะแต่งตัวค่อนข้างคล้ายแบบว่าพวกทหารของจักรวรรดิเยอรมันในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง
อ่า ครับ
อืม ก็เพราะโรงเรียนเนี่ยจะอิงตามแบบว่าพวกกองทัพของเยอรมันในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและสองเป็นหลัก
อ่า
ก็ดูอย่างพวก Pandemonium Society ก็ได้ฮะจะใช้รถถังเป็นหลักใช่ป่ะ
ซึ่งถ้าจะไม่ผิดรู้สึกมันเป็นไทเกอร์ด้วยป่ะ
ก็อย่างตอนนี้จะ ใช่ฮะไทเกอร์ก็คือว่าตอนคือเอาอิงจากเซิร์ฟเวอร์ของเรานะคือเซิร์ฟเวอร์ที่ไทยจริงๆของญี่ปุ่นเนี่ยจะมีมาโคโตะกับอิบุกิออกมาแล้ว
อืม
แต่ตอนนี้ในไทยเราจะมีแค่อิโรฮะซึ่งอิโรฮะเนี่ยจะขับรถถังที่เรียกว่าโทรามารุถ้าเกิดผมจำชื่อไม่ผิดนะถ้าผิดขอโทษนะ
โทระโทระก็คือเสือเสือก็คือไทเกอร์ พอบอกว่าไทเกอร์มันก็คือรถถังไทเกอร์ของฝั่งเยอรมันในช่วงสงครามโลก
ใช่ฮะพอ
ตัวที่บอกว่าเทพสุด
ใช่ฮะก็คือ ใช่ฮะแล้วนางก็เทพจริงๆนะอิโรฮะคือถ้าเกิดว่าใน PVP นะปัจจุบันนะ
ตัวเมตา
คือก็ยังเห็นนั่งใช้เป็นหลักอยู่ในเป็น meta อยู่
อืม
เนี่ยแหละเนี่ยคือโทรามารุ นั่นแหละแล้วก็เป็นท่านผู้นำของเราที่คอยควบคุมอีกทีหนึ่ง <laughs>
อ่า
อิโรฮะเป็นแค่คนขับนะ
อ่า
ก็จะสังเกตว่าเนี่ยใน Gehenna เนี่ยก็จะเล่นทีมเยอรมันเป็นหลักแล้วก็อาวุธของนักเรียนส่วนใหญ่อะที่ใช้ในโรงเรียนเนี่ยก็จะเป็นจากค่ายเยอรมันเสียเป็นส่วนใหญ่
อืมอืม
อืม ก็ผมคิดว่าถ้าเกิดว่า Pandemonium Society อะนักเรียนคนอื่นๆออกมาเนี่ยก็จะใช้รถถังเนี่ยแหละแต่ก็น่าจะเป็นของเยอรมันเนี่ยแหละอาจจะเป็นพวกแพนเซอร์อะไรเงี้ยได้ให้ผมเดานะ อืม
อืม
แต่ณปัจจุบันก็ยังเห็นอยู่แค่คันเดียวอืม
ครับซึ่งไอเคนา ก็คือจะเป็นนั่นหลักๆก็คือมันก็คือนรกนั่นแหละแล้วก็เล่นทุกอย่างกับธีมที่เกี่ยวข้องกับปีศาจแล้วก็นรกทั้งหมดเลย
อืม เออแต่ character design ของนักเรียนส่วนใหญ่เนี่ยก็นุ่มนุ่มฟูเกือบหมดเลยนะอย่างน้องฮีนานี่นุ่มฟูมากๆนะ
ฮีนานี่ดูแบบว่า
คือ
ใช้คำว่าไงดีอะฮีนา <laughs> หนูพยายามเต็มที่แล้วค่ะ
<laughs> คือใครเห็นก็ต้องรักนะอืม
ปลอบหนูหน่อย
เพราะจริงๆถ้าเกิดจะว่าไปแล้วเนี่ยณปัจจุบัน Gehenna ก็ยังไม่มีในเรื่องเป็นของตัวเองแต่คือจะไปผนวกอยู่กับในบทที่3ก็คือในบทสนธิสัญญาเอเดนใช่ไหมก็จะไปผูกกับในเรื่องของอีกโรงเรียนหนึ่งนั่นก็คือ
อืม
ทรินิตี้
อืม
ก็ขอไปนี่ละกันอีกโรงเรียนหนึ่งเลยละกันหรือว่ามีอะไรใครอยากจะพูดอะไรอีกไหมฮะเกี่ยวกับ Gehenna
คิด
เออ
ขอได้โปรดถ้าจะพูดเนี่ยมึงช่วยกรุณาขออะไรที่มันจะไม่ทำให้ช่องกูบินแล้วกันนะแต่ละคนนะ
รู้แล้ว
แต่ละคนมากูรู้คือเราจะเอาสาระโว้ยเหมือนลูกเหมือนหลานท่องไว้เหมือนลูกเหมือนหลานมึงมองหน้าใครไว้นั้นเหมือนลูกเหมือนหลาน
เออ เออพอที่พูดไปนี่คือเมื่อคืนในเมนี่คือเซนเซเพิ่งไปมาไงก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวมีใครอยากพูดอะไรไหมครับอะไรมาเนี่ย
เราไปที่บท Trinity กันแล้วกันครับ เดี๋ยวผมเข้าห้องน้ำได้คุณเล่าต่อเลย